สบายดีพี่น้องมื้อนี้พบพ้อกับช่องบ่าวเอื้อ Channel อีกแล้วพี่น้องกะอยู่ทงอยู่ท่าคือเก่าเกี่ยวข้าวเนื่องจากเมื่อวานนี้ฝนตกมื้อนี้ก็พากันเกี่ยวข้าวอยู่ทงคือเก่าพี่น้อง <laughs> เกี่ยวข้าวนำกันเด้อพี่น้องผู้มื้อนี้ก็มีหลายคนผู้มาซอยคือเก่าทางนี้ก็เกี่ยวข้าวเป็นไดบ่นะเมื่อยบ่
เมื่อยเนาะสบายดี ทุกคน
มื้อนี้กะพูนท้องฟ้ากะสีอึมครึมอึมครึมอยู่เลยพี่น้องเอ้ยแต่กะเกี่ยว เพราะว่าพายุน่ะสิเบิดมื้ออื่นนั่นน่ะ
กบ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 น้ำกบ
เฮ้ยไส
กบกบ
เฮ้ยไส
กบกบ
กูไม่เจ้าน่ะ
กบกบกบว้าวนี่อ่ะ
โอ้ยได้แล้วพี่น้องได้กบใหญ่
ตัวพี่น้องพูดพูด หักขาก็เด้อ
อ้าชู
เนี่ยเจ้าว่าตัวใหญ่แท้ๆพู
ตาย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 พี่น้องนี่ตายได้กบแล้วพี่น้องเอ้ยห้องทำเนี่ย
อ้า
มันบ่หอ
<laughs> มันบ่ห้องพี่น้องกล่องกับบ่โฟกัส
ปกตินะมันสิหอ
นี่ ตัวใหญ่ได้พี่น้องมึงนี่หนาเบาน้ำนี่ <laughs> มันบ่ห้อง
มันบ่หอง
บ่มีถุงใส่ซ้ำบัดนี้ตายได้กบแล้วพี่น้องเอ้ยได้กบใหญ่อีกละโอ้ยสิบ่เกาะมือข่อยไว้ได้นี่ยังแวบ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 อยู่
คนเสียง มันเอาคุกอะ
เอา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 ไปอีกซะเนาะ
ไปเด้อไปเด้อว่ามันไปเด้อ
<laughs>
จับดีๆเด้อเออตัวบักใหญ่หนึ่งนะ
อ่ะอันหุด หุดซิบเอาอันเอาธงดูอยู่ในกระเป๋านี่
แบบผู้สาวสิบสี่สิบห้าแล้วนั่นนี่นะ
อย่างน้อยว่าป่นเทียงบ่ได้ป่นเทียงนะมันไปได้ฮะ
มันก็
<laughs> ปสิบได้กินเที่ยงเลยเนาะป่นกบกินกับอันผักหลายๆเนาะแม่แก้วเนาะ
เอ้ยมัดดีๆหูดดีๆเด้อ
<laughs> ใส่ถุงไว้เลยพี่น้องเอ้ยทางนี้ได้กบใหญ่เด้อทางนั้นเป็นอะไรคือมีอยู่บ่กบเก็บก็ได้กบใหญ่ว่าซั่นพี่น้องนี่สายคุบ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 งานพี่น้องได้กบอีกแล้วตาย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 
เอาเกี่ยวเขาได้กบ
คือมานแท้หาขาหาขา
กบใหญ่
ไป
เออเออ โอ้ยได้กบใหญ่พี่น้องเอ้ย
มีสองโตพี่น้อง
โอ้
เกี่ยวข่าวมือนี่มาเด้อ
เด้อพี่น้องเอ้ยเกี่ยวเข่าไล่กบ
ต้นแรงอยู่แล้ว
น้อยเห็นอีกเด้อนี่เห็นผงมันแล้วนี่
ไปกบพี่น้อง โอ้เห็นอยู่บ่เด้ สองโต
กบตัวใหญ่เยอะอีกจังหน่อยเห็นอีก
แล้วก็ลัดอีกเด้อกบแล้วเห็นผงมันอีกแล้วนี่
ขุบกบตะกะแตนแมงมันน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เกี่ยวเข่าห้ากินพ่อม
อืม
ธรรมศาสตร์บ้านเฮา
จักกบบ่จักแมงมันตักแตน หลายแท้
ได้จักโตแล้ว
ได้สองโตเลยได้
สอง
โอ้
จุข่อยมานได้เจ้าบ่มานได้พ่อใหญ่เอ้ยมื้อนี้เจ้า
แล้วก็มาอีกแล้วกบ
ๆนี่ตาตัวตามั่วหรือบ่พ่อใหญ่
แหวกหาก็เด้อพี่น้อง
ง่ายผงมันนี่
มีแต่กบใหญ่ๆได้มื้อนี้
ผงมันจะนมกันง่ายอีกแล้วนี่
ตายตายตาย
ผงมันจะ
คือมานแท้เด้มื้อนี้เฮ้อ
ใหญ่ประมาณนี้แมงมันนี่
กระตินกองกบ
บ่ได้กินแต่แมงมันบ่ ใหญ่นี่
<laughs> พ่อใหญ่ได้กินแต่แมงมัน ข้าวก็เริ่มก่อยไปแล้วพี่น้องก็สิมืดจักหน่อยเด้อมื้อนี้อัน ท้องฟ้าท้องอันนี้ก็สีอึมครึมอึมครึมเพราะว่าพายุน่ะสิเบิดมื้ออื่นเอ้ยมื้อแลง มื้ออื่นก็น่ะสิแดดก็เกี่ยวใส่เลย ทางนี้แล้วล่ะ
เห็ดแหลมใหม่เด้อที่แทงแมงมัน
นั่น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 นี่ บินแล้วดิ ใช่ละ นี่ กุบแมงมันเด้อพี่น้อง เห็นอยู่บ่
กินเด้อพี่น้องเด้อ
อาเพิ่นสิกินดิบได้เอากินโชว์ให้พี่น้องได้เบิ่งดู
โอ้ยบ่ได้
<laughs> เอาบัดสิญาติอีหยัง
กินนะแม่
กินโลด
เรากินแล้วบ่ได้แม่นกบห้องได้พี่น้องเรากินแมงมันหลายและท้องเราห้อง
เออ <laughs>
ว่าให้ห้องได้กบนะบ่แม่นท้องห้องได้กินแมงบันดิบหลาย
กินแมงมันหลายเลยเสียงท้องห้องจอกแจ๊กจอกแจ๊กบ่ ผีทั้งแม่แก้วก็ได้สองตัวพี่น้อง แมงมันก็หลายได้ นี่ใส่คุบหน่อยไหมนะเบิดละ
หมดแล้วนี่
อิหยังสันนี่
ฮะ
ตะกะแตนบ่
บ่เข้าใจบ่
เบิดแล้ว
มันให้เอาเทละจอบ
เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ไปนะให้ไม้ต่อพี่น้อง เด็กๆมาแต่โรงเรียน คู่แฝดพี่น้อง โอ้บ่าวนาฮูบ่าวน้ำเกี่ยวข้าวอยู่ทางพี่โอ้ยแม่แก้วบ่คุบกบอีกบ่หนวดนี่ที่ฮึ
ยังหาอยู่
กำลังหาอัน
หา
เลี้ยวหาซอยกันพี่น้องเอ้ยข่อยคือสิบ่ได้เกี่ยวข้าวแล้วบัดนี้ข่อยสิไปหาคุบกบแล้วบัดนี้
ว้า บ่แล้วหายบ่ได้ขึ้นได้
อ้าวเจ้าสิได้ป่นบ่
สองโตแล้วเด
ได้ตัว
สอ้งตัวก็พอป้นแล้ว
หลายคนเนาะป่นน้ำใสบ่พี่น้อง
เออ
ป่นน้ำใสสู่ผู้มาซอยอันเกี่ยวกินบ่ตายแล้วเนาะพี่น้องใบตองบ่ค่อยมีเนาะถ้ามีใบตองกุ้งมันสิสนใบตองกุ้งเนาะตะกี้เนาะแต่อันนี้มันบ่มีใบตองพี่น้องเอ้ยมีแต่ผักขะแยง
ใบตองใบพริกแล้วมันบ่มีใบตอง
ใบตองก็บ่ค่อยมีแต่ก็ยังมีกบเอ้าคุมแมงมันก่อนเด้อโอ้ยโอ้ยโอ้ยทันอยู่บ่ล่ะนี่พี่น้องกล้องข่อยนะมันบ่เห็นไก่นะมันเห็นแต่ไก่นี่เอาแม่แก้ว
ใจ
เพิ่นเก็บมาให้ลูกเพิ่นกินเพิ่นว่า ยกแยกยกแยกอยู่เบิ่งกันเด้อพี่น้องเธอว่ามีกบ <laughs> แดดออกแล้วโอ้ทั้งผู้ทั้งผู้มืดแต่ว่าอันทั้งเทิงน่ะแดดพี่น้องเกี่ยวข้าวกันเดี๋ยวแดดเดี๋ยวมืดแต่ก็เกี่ยวคือเก่ามื้อนี้ก็ได้หลายให้เติบแล้วล่ะพวกเกี่ยวเป็นเกี่ยวกระดับคันคันเกี่ยวเป็นพรนะฝนถ้าฝนตกแล้วมันสิหื้อยาก
เดี๋ยวให้นี่จังรับ
เราเกี่ยวแข่งคนได้พี่น้อง
<laughs> หมอกเม็ดใหญ่มื้อเช้านี่
มื้อเช้านี้เช้านี่เกี่ยวแข่งคน
แดดก็มีอยู่เนาะ
แต่มื้อนี้ก็เป็นตาที่ได้กู้ได้ฮื้ออยู่ดอกมื้อแหลงนี่
ก็สิเหลือโอ้ยถ้านับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดไร่ยาวพี่น้องตั้งแต่ตั้งแต่หัวพี่สุดทางเจ็ดไร่ยาวแล้วก็ทั้งลุ่มอีกประมาณห้าหกไร่
ขาวรักหัวมือน่ะมันดอกไงจุดได้คอน
เกี่ยวเกี่ยวข้าวคุบกบไปนำกันเอาไอ้ลายปฏิญาณข่อยมาทำไม บ่ได้เอาขากล้องลงมามื้อนี้บ่าวนะฮู้เป็นอัน
เป็นค่ากอง
เป็นตากล้องได้มื้อนี้เป็นตากล้องได้นี่ ตากล้องเฮาก็มีสมออยู่พี่น้องเอ้ย
ตากล้องเป็นคนบ่ปากเนาะตากล้อง
ไปสงวนนี่กับพีท คันเข้ากล้องแหละอายบัดเว้านั่นนะ
เดี๋ยวเราเรื่องผู้สาวมาเพิ่นได้
เออ
สาวบ้านนั้นผู้สาวบ้านนี้
เออภาษาบ้านนั้นภาษาบ้านนี้
ผู้นั้นงามผู้นี้บ่งาม
บ่ว่ามันบ่มีผู้สาวเลยมัน ว่าบ่เป็นนะ
เดี๋ยวเอซีสิถามมาเบานะฮูเป็นไผเป็นร้านชายของบ่าวเอื้อนั่นเองเนาะพี่น้อง
โอ้ยบ่มีก็คิดเอาก็ได้กว้าง
อืม
คือเอามันบ่ได้คือเห็นตัวจริงได
คือกันก็อยากได้เมียแล้วคิดเอาโอ้ยกูเอากับผู้นั้นที่ที่ดีกูนี่
เกี่ยวขาวเกี่ยวขาวพี่น้อง เด้อผู้ใดกระดาษมาเกี่ยวซอยนี่เด้อนี่เด้อข่าวกับข่าวก้อยแล้วนี่
ช่วงนี้มีแต่เกี่ยวเข้ากับท่ายแต่เกี่ยวเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่นเอ้ย พอได้ไปทางใดเกี่ยวแต่ข่าว
เกี่ยวแต่เข่าก่อน
มันเป็นช่วงนะถ้าช่วงเฮ็ดก็สิลงแบบรัวๆๆๆเลยนะช่วงไปหาเฮ็ดก็ได้
เกี่ยวข้าวนะบ่ได้เกี่ยวหญ้านำบ่
ก็จะเอาคือกัน ช่วงเฮ็ดออกก็สิมีแต่เฮ็ดแล้วบัด ช่วงนี้ช่วงเกี่ยวข้าวก็สิไปเกี่ยวแต่ข้าวเลยพี่น้องเลย อันฝนตกแบบนี้จักว่าเฮ็ดปวกออกมาจังแม่แก้ว
เรียกว่านี่แล้วพันได้ไปเบิ่งขาตะเกียวเขานี่บ่ได้ไปทางใดแล้ว
จังว่าแหละที่ ที่คึมๆนั่นน่ะแล้วคึมแล้วก็แดดคึมแล้วก็แดด พอดีแล้วเฮ็ดปวกออก เดี๋ยวถ้าเฮ็ดปวกออกก็สิไปถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเด้อ ฝ่ามืดฝ่าอันนี้มาแล้วพี่น้อง
ป้าเอ้ยป้าป้าห้องทวมทวมมาทวมกับจ้าแม่มันมืดมาแล้ว
<laughs>
เที่ยวเสมอสลีเฮ็ดแล้วหัวลัง นั่งหน้า เป็นเป็นบ่อีติว ติวนี่ ผู้เช้ากูได้น่ะ
ปุ่นละ
เดี๋ยว เดี๋ยวป้าเอ้ย ป้าเอ้ยป้าป้าห้องทวมทวมกับจ้าแม่มัน
โอ้ยมักนาวแตกนี่
หัวน้ำพัดสลี หัวแล้วเนาะที่พากันคุ้นแล้วพากันหัวเงินงามเงินงามแล้วเพลงก็มีทางรอด
โอ้ ย
ป้าเอ้ย ทุกคนดีใจพี่น้องทุกคนพักเที่ยงแล้วพากันเลิกเพลง
สิได้ สิคืนภาคเที่ยงแล้วขึ้นไปหากินข้าวกินน้ำกันพี่น้อง คลิปนี้ก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวเอื้อบ่าวน้ำและเจคำแล้วก็
แล้ว
ทุกคนเด้อ คลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดี
สบายดี สบายดี สวมมาสวมก็ได้แม่มันเกี่ยวแหละ
สบายดีด้วยพี่น้อง